แม่ได้เหรอคะดีใจเหรอลูกเนี่ยแม่เอายาแก้อักเสบมาป้อนหนูเนี่ยแม่ยัดใส่ลูกชิ้นมานะเหมือนเดิมลูก เดี๋ยววันนี้แม่กลับมาดึกนะมากินตรงนี้มาลูกมา ตรงนี้ลูกมา นี่ค่ะมีลูกชิ้นด้วยไป กินนะคะหายไวนะลูกนะอ่ะมีลูกชิ้นด้วยนะ อ่ะกินเลยลูกกินเลยลูกเดี๋ยวแม่ไปเติมน้ำให้กินเลยลูกอ่ะ กินเลยมีลูกชิ้นใส่ยาด้วยลูกชิ้นหมูนะของโปรดหนูใช่ไหมคะ เก่งจังเลยเอาข้าวไปไหนยังไม่ต้องคาบไปลูกอยู่ตรงนี้ลูกกินอาหารเม็ดตรงนี้เลยลูก ลูกบุญรักษาลูก จะได้หายนะลูกนะ กินเลยลูกกินเลยลูก กินลูกกิน กินดีๆลูกเดี๋ยวยาหายเนี่ยแล้วเดี๋ยวหนูก็กินอาหารเม็ดเดี๋ยวแม่ไปเติมน้ำให้นะคะ กินยาแก้อักเสบลูกเดี๋ยวตอนดึกๆแม่มาก็พอดีอ่ะเดี๋ยวแม่ป้อนอีกเม็ดหนึ่งนะ นะลูกนะ นะ มียาแก้อักเสบด้วยกินลูกกินให้หมดนะคะ อร่อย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 จังเลยแล้วกินอาหารเม็ดนะคะ โอ้บุญรักษาลูกโอ้อร่อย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 ไม่น่าทำหล่นเลยติดทรายเลยเห็นไหมกินอีกไหม กินอีกไหมคะกินอาหารเม็ดนะลูกกินซะลูกนอนกินนะบุญรักษาลูก ไปนะเดี๋ยวตอนดึกแม่เอาเนกการ์ด เดี๋ยวแม่เอาเนกการ์ดมาป้อนนะลูกหนูจะได้หายขี้เรื้อนนะไม่มีเห็บหมัดด้วยตอนนี้หนูเป็นขี้เรื้อนอยู่โอเคนะลูกเดี๋ยวตอนดึกเจอกันลูกแม่ยังไม่ได้หั่นเนกการ์ดเลยน้องดีใจเจอแม่เนี่ยแม่มีลูกชิ้นใส่ยาแก้อักเสบกับยาถ่ายพยาธิให้น้องกินด้วยนะ นะโอเคเดี๋ยวแม่เอาให้น้องกินนะแม่ไปวัดยานเอาบุญมาฝากเนี่ยตี 3แล้วแม่ยังอยู่กับพวกหนูอยู่เลยยังหมาอีกหลายจุดเลยนะโอเคจ้ะโอเคนะเดี๋ยวแม่เอาข้าวให้กินนะลูก